vinvestor สถาบันสอนนายหน้าอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยให้เหตุผลสำคัญไว้ สาม ข้อครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ โดยเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้า นั่นก็คือ หนึ่ง มันแทบจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยครับ อันนี้เรื่องจริงครับ อาจจะมีบ้างครับค่ารถค่าเดินทางค่าโทรศัพท์ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายบริโภคของเราอยู่แล้ว ที่บอกว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยก็คือการเป็นนายหน้าเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนที่เกี่ยวกับทรัพย์ที่เราซื้อและขายเลย คือเราไม่ต้องลงทุนสร้างมันขึ้นมาเองครับ เราเอาทรัพย์ของคนอื่นมาขาย เราเพียงแค่ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเจ้าของทรัพย์ และผู้ที่ต้องการทรัพย์นั้นเท่านั้น และสองครับ ผลตอบแทนคุ้มค่า การเป็นนายหน้ามีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนเลยครับ ว่าเราจะต้องได้รับค่าตอบแทนทันทีที่มีการซื้อขายเกิดขึ้น ซึ่งค่าตอบแทนที่ว่านั้นก็สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ หลายคนอาจจะมองว่า สามเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับ อสังหาริมทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านเนี่ยมันมีจำนวนน้อยมาก ส่วนใหญ่ หนึ่ง ล้านขึ้นไป เพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านก็คือ สามหมื่น บาทแล้วครับ มันจะมีสินค้าสักกี่อย่างกันครับ ที่ขายครั้งหนึ่งแล้วได้เงิน net net สามหมื่น บาทเนี่ยลองคิดดู นี่เราคิดที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วถ้าทรัพย์ที่เราขายมีมูลค่ามากกว่านั้นล่ะ เป็น สิบ ล้าน ค่าคอมมิชชั่นเราได้เท่าไหร่ ขายเดือนละครึ่งครั้งเนี่ยก็อยู่ได้แล้วนะครับ และข้อที่สามครับ มีโอกาสได้เจอ connection ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่บอกไปแล้วครับ นายหน้าเนี่ยคือผู้ที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างผู้ที่ซื้อกับผู้ที่ขายทรัพย์สินที่มีมูลค่าหลักล้าน ถ้าให้พูดกันตรงๆแบบภาษาชาวบ้านมีตังค์ทั้งคู่ครับ และแน่นอนคนเหล่านี้กว่าที่เขาจะมีทรัพย์สินแบบนี้ได้ เขาย่อมจะต้องมีทั้งประสบการณ์ชีวิต และก็ประสบการณ์ทางธุรกิจในหลายๆแง่มุมที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ ฉะนั้นแล้วการเป็นนายหน้าจึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้รู้จักได้มี connection กับคนที่มีประสบการณ์ระดับนี้ ที่อาจจะกลายมาเป็นต้นแบบเป็นเพื่อนของเรา หรืออาจจะกลายมาเป็นคนที่คอยส่งเสริมเราให้เราเจริญก้าวหน้ามากขึ้นไปเรื่อยๆอีกก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้การเป็นนายหน้านะครับยังเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เข้าถึงข้อมูลสำคัญสำคัญเข้าใจกฎหมายเข้าใจตัวเลขเข้าใจคำศัพท์และกลไกทางการเงิน เพราะโดยธรรมชาติแล้วการจะขายอสังหาให้ได้แต่ละชิ้น เราจะต้องแม่นเรื่องตัวเลขเรื่องข้อมูลพวกนี้พอสมควร ซึ่งถ้าใครสนใจอยากเป็นนักอสังหาโดยเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้า ต้องการใครสักคนมามอบความรู้ให้แบบพาลงมือทำให้เราได้ลงมือซื้อขายกันจริงๆ ตอนนี้ vinvestor เองก็มีหลักสูตรให้เลือกเรียนหลากหลายมากเลยครับ และที่สำคัญคือราคาถูกมากครับแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แถมเรียนแล้วไม่พอใจเขายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนโดยไม่ถามเหตุผลสักคำด้วย